สวัสดีครับ มาเจอกับเชฟออฟรอบดึกนะครับ นอนไม่หลับฮะ ปิดร้านเรียบร้อยแล้ว หิวฮะหิว ก็เลยนะครับทำก๋วยจั๊บ หมูสับครับผม สดร้อนๆฮะ ในวันที่ฝนตกครับผมก๋วยจั๊บเราเริ่มได้ที่แล้ว นี่ฮะใส่ไข่หนึ่งฟอง ใส่ลงไปเลย นะฮะ ผมเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บกินก๋วยเตี๋ยวมากฮะ ครับใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้ว มีไข่สุกนิดนึงฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มา นี่ฮะ เตรียมถ้วยเรียบร้อยแล้วฮะ หอมเจียวครับใส่ลงไปเลย ต้นหอม ยังไงฮะน่าทานไหมครับผม มาทานด้วยกันครับก๋วยจั๊บรอบดึก เรียบร้อยครับ